เ่นพิจารณาร่างกายนี้มันเต็มไปด้ยวยความสกปรกเต็มไปด้ยวยความไม่งามเป็นที่ไหลเข้าไหลออกทายเทของซากพืชซากสัตว์มีแต่ของไม่สวยไม่งามเน่าเปื่อยอยู่เป็นนิดไม่พึงเข้าไปยึดถือไปรักไปชอบจงคลายกำหนัดพิจารณาเรื่องนี้ให้หนักพระทั้งหลายก็สมัยก่อนนี่ เชื่อฟังอย่างสุดกล้าวสุดหัวนั่งเพ่งดูความไม่สวยไม่งามตนเองผมขนเล็บฟันนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกมา้ามหัวใจตับพังผืดใสใหญ่ใส,ใส,ใสน้อยอาหารใหม่อาหาร,าหารเกา่าดูเข้าไปข้างในดูออกมาข้างนอกดูอาหารที่กินเข้าไปลงไปในท้องเหมือนไถสองปากเอาเข้าทางนี้ไหลออกทางโน,น้น ดูไปดูมามันเกิดอารมณ์อันยิ่งใหญ่ติดตาตรึงใจเห็นตนเองเป็นซากเป็นศพหน้าขยะขยแงพากันฆ่าตัวตายเอาบาทเอาจีวรเอะไรไปจ้างบอกให้องค์อื่นสนักก็มีสามเณรสามเณรสมณะกุตตะกะตาเห็นหมวดเมื่อแกแ่ต่ไม่ยอมเป็นพระ ให้ตาคนนั้นแหละเป็นคนฆ่าให้บอกว่าไม่บาปหลอกให้พวกเราตรงชีวิตซะสิ้นซะจะได้เบื่อหน่ายนี่จะได้พ้นพ้นไปแกก็ฆ่าวันละคนสองคนหนังนกเข้าวันละเก้าคนสิบคนตัดคอให้ที่ริมฝั่งแม่นม้ำวะกุมหาตัดแล้วกว็ล้างดาบสีแดงๆกู่ในน้ำ นึกสลดใจอะไรกันหนอเราเนี่เกิดมาไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบวชด,ดีๆแล้วก็มาฆ่าคนมันจะไม่บาปเหรอเทวดามิจฉาทิฏฐิก็ไปยุอีกได้บุญได้บุญฆ่าไปเถอะท่านได้สงเคราะห์บุคคลเหล่านั้นให้พ้นจากทุกข์แกฆ่าแกไม่ได้ฆ่าฟรีๆได้บาทด้วยได้จีวรด้วยรวยเลยรับจา้างฆ่าโดยสมัครใจ พอพระพุทธเจ้าออกมาเมืองเวสาลีป่ามหาวันอ้างวางหวงเวงเคยมีพระเปื่อนกลนบัตรนี้ไปไหนกันหมดแม้แต่ผ้าเหลืองก็หาดูยากพระอนุ์ก็ร้องห่มร้องให้เสียใจเล่าให้ฟังก่อนที่พระองค์จะเข้าไปสู่ปฏิสันลีนวิหารนั้นได้เทศนาสัมปยุต แสดงธรรมอันประกอบไปด้วยอสุภกรรมฐานบุคคลเหล่านั้นภิกษุเหล่านั้นดูตนเองเหมือนสร้างเหมือนศพห้อยอยู่ตามคอเมื่อนายก็เลยเล่าความจริงให้ฟังขอให้พระอ,องค์จงแสดงธรรมอย่างอื่นเถิดอันเป็นที่สบายแห่งการพิจารณาเจโตวิจารณะสป,ปายา เอกันตะกุสลายติกาอาริยาโลกุตลาขอให้พระองค์จงแสดงธรรมอันเป็นไปเพื่อความสบายแห่งจิตในการพิจรารณาเอากันตะกุสลายติกาเป็นไปเพื่อความเป็นกุศลความฉลาดอย่างเดียว อริยาโรกุฏตตาเป็นไปเพื่อความประเสริฐอยู่เนื้ออยู่ไกลกิเลสเป็นไปเพื่อความเนื้อโลกอภิสันเลขีกาเป็นไปเพื่อความขัดเกลาอย่างยิ่งแต่ไม่ให้มันโลดผนให้มันสบายสบายขันมันเบาภาษาฮองก็ว่าอันเนี้ยมันง่ายๆขนาดมีอยู่วะอดอมาสอนในถอนเขาหน่อยนี่ เจโตวิจารณะสปายาไหมอันที่มันพิจารณาง่ายๆไม่หนักหน่วงไม่รุนแรงไม่โลดโผนใครทําก็ได้คนโง่คนฉลาดโอ้พระพุทธเจ้าของเราก็เลยบอกบาทรให้อย่างนั้นอานนท์เธอจงไปเรียกภิกษุทั้งหลายที่มีอยู่ในเมืองเวสาลีนี่มีเท่าไหร่ไปเรียกมาให้หมดแต่ก็เลยไปเรียกตีกองร้องป่ามา แล้วก็เลยได้แสดงทำสิ่งที่มันทำให้ง่ายเจโตวิจารณสปายาสะดวกสบายในการพิจารณาทางจิตเอกันตะกุศลายติกาเป็นไปเพื่อความฉลาดอย่างเดียวไม่เป็นไปเพื่องโง่พอเรียกมเสรท่านก็แสดงอาณาปานสติที่เราสวดเมื่อกี้นี่แหละ แต่อามาไปหยิบมานิดเดียวคขนจะเอามาเบิดมันสิจบเป็นปบาทมันยาวออกก็ดอกกัเดียสังยุตติกายมหาวาระวักหรือตั้งแต่เร่มที่หนึ่งมันก็เยอะก็เลยไปหยิบเอาแต่จุดที่มันสำคัญสำคัญมาให้ท่านตั้งหลายไ้ร่วมกันพิจารณาหลักฐานทางวิชาการแล้วก็ไปทำ มนอดมาเองก็ทํามาตั้งแต่เป็นโยมตั้งแต่เป็นฮิปปี้ไปเที่ยวอ,อยู่ในป่าในเขาเข้าวัดนูน่นออกวัดนี้เลิกจากศาสนา,าคริสแล้วก็ไปลองทําเล่นลองทําเล่นเฉยๆดอกไม่ได้หวังอะไรไปนัง่งดูลมดูแรงดูตามหลักที่ที่สวดมานี่แหละแต่รู้สึกว่ามันติดมันสบายคนโง,โง่ๆอย่างเราก็ทําได้ แต่ไปหัดทำอย่างอื่นยากที่สุดเลยไปทํายุบเนาะพองเนาะโง่อย่างอาตมานี่ทํายากมันมัน,ม,นมันไม่เหมาะก็เลยเอามันง่ายๆที่พระพุทธเจ้าว่าวิจเจโตวิจารณสปยายสบายสะดวกง่ายแก่การพิจารณาทางจิต